ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมและช่างอานนท์นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้ารีโมท Toyota Yaris นะครับ ก็เนื่องจากนะครับรีโมทตัวนี้นะครับกดปุ่มติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็คืออาการน่าจะเป็นที่ถ่านอ่อนนะครับผม วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนถ่านตัวรีโมทอันนี้กันครับ หลังจากที่เราถอดฝาหลังออกมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบอกเบอร์ถ่านนะครับผมก็จะเป็น CR 2032นะครับผมวิธีการถอดนะครับ ให้เราทำการเอาของแหลมๆนะครับ จิ้มลงไปตรงรูนะครับ แล้วก็ทำการงัดนะครับ หรือว่าเอาปากกาเหมือนผมก็ได้ครับ หลังจากนั้นถ่านก็จะหลุดออกมาเป็นประมาณนี้เลยครับถ่านนะครับเราก็จะไปซื้อมาจาก Mr. DIY นะครับ ราคาก้อนหนึ่งก็ 20 กว่าบาทครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเอียงถ่าน 45 องศานะครับ แล้วก็ทำการดันแล้วก็กดลงไปได้เลยครับ พอใส่เสร็จนะครับ เราก็จะเอาซิลิโคนสีแดงนะครับ กลับมาใส่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ทำการประกบฝานะครับ ปิดกลับคืนไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการทดสอบกับตัวรถกันครับ และรีโมทที่กดติดยากก็จะกลับมากดติดได้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ